โอเคค่ะยากาศสวัสดีค่ะ สิ่งทุกท่านนะอยู่กับช่อง NRONE กับ Forza Horizon ห้า ใน part ที่อะไรแล้ววะ <laughs> ช่างมันแล้วกัน วันนี้ก็ รีวิวรถอีกหนึ่ง part นะ ซึ่งเราอาจจะรีวิว Monza เอส พี ทู กับ Escado สี่ร้อย จี ที เป็นคันสุดท้ายก่อน แล้วก็จะไปเล่น เอด่านไอด่านอะไรวะ เออ ไอ Horizon Story สักอันหนึ่งอะแล้วค่อยมารีวิวรถพวกนี้ต่อ มาไล่รีวิวต่อก็จะมี Huracan เอ็ก เจ สิบสาม เอ็ก เจ สองสองศูนย์ เอฟ เอ เค อี วี แล้วก็ ที ที อาร์ เอส ซึ่งถ้าเป็น line up พวกนี้หมดปุ๊บก็อาจจะรีวิวรถธรรมดารถในแบบที่มันมีใน shop หรือหารถรีวิวไปเรื่อยก็ได้ เออรอไปก่อนแล้วกันนะ แต่วันนี้เราจะมา จับ Monza เอส พี ทู ก่อน เป็นลายต่อไป แล้วก็ไอตัวนี้มาใน part หน้า ก็จะประมาณนี้ แต่รถโมนาซ่าคันนี้อาจจะดูแปลกนิดนึงเพราะมันไม่มีหลังคา <laughs> ใช่ มันไม่มีหลังคา มันไม่มีหลังคาเลย อ่า อุ๊ย จัดเลย จัดเลยแล้วกัน เห็นลายเรียบๆแบบนี้ก็จัดเลย ว่าเลยว่าเป็นของไอดอลไงแต่แบบ สวย สวยอยู่นะ เพราะเขาทำสวยด้วยแหละ แต่คันนี้ไม่รู้ลายเยอะหรือเปล่า โหแทบไม่มีอะไรเลยนี่หว่าใช่ไหม เดี๋ยวขอดูรอบๆก่อน เออว่ะแทบไม่มีอะไรเลยนี่หว่า เฮีย ถามจริง เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนลาย เอ๊ะหรือเปลี่ยนเลยแล้วกัน มันดูลายมันเรียบๆไปหน่อยวะ ลายแบบ ตัวเนี้ย น่าสนใจนะ แต่คนยอดดาวน์โหลดน้อยเลยประเด็น หรือจะเป็นลายรถแข่งเลย หรืออันนี้ก็สวยนะ แต่คันนี้มันต้องแบบสีแดงว่ะ ไม่ดำเทาแดงอะไรเงี้ย เออ นี่อะไรวะเนี่ย เออ ลองดูลาย ลองดูนี่ดีกว่า อืม โอเค part ที่แล้วก็รีวิว Ferrari เจ ห้าสิบ กูนี่ซึ้งกับเองแล้วคันนั้นเลย ตอนนี้เป็น เอส พี ทู ขออย่างเดียว เรียกดีๆนะ อันนี้มันลาย เอส พี หนึ่ง <laughs> ลาย เอส พี หนึ่ง ก็มา โอ้โห มามีคาเหล็กด้วยเหรอวะ โอเค อันนี้แล้วกัน ดำ ลายอิตาลี ลายธงอิตาลี จะได้ดูเข้ากันกว่า โอเค มาดูซิว่าคันนี้จะแต่งอะไรได้มั่ง เราจะขึ้นยนต์ก่อนเหมือนเดิม ฮะ ฮะ เดี๋ยว เอาคันนี้เปลี่ยนเครื่องไม่ได้เหรอ เอ้า เปลี่ยนเครื่องไม่ได้เรียบร้อย เอาไปเลย single turbo เอ้ย twin turbo จ่ายไปดี วีรอบนี้ รอบนี้ขอใส่นะ เอ๊ะ มันเพิ่ม stat อะไรด้วยไง แต่เราดูสปอยเลอร์ นี่เดี๋ยวรอบนี้สปอยเลอร์เข้าคันนี้ดูนะ ก็ไม่แย่เท่าไหร่ แต่คันนี้รู้สึกว่ามันไม่มี Active Spoiler ด้วยก็ใส่ไปแล้วกัน มาเพิ่ม stat ไง ใส่ไปสักหน่อย ยางก็ ใส่ไปเลย ยางเอาหนาไปเลย หนาไปสุด ฐานล้อขอเท่าเดิม ล้อแม็ก โห เฮ้ย อันนี้ก็สวยอ่ะ อันนี้สวย จานนี้เลย ไซส์ล้อปรับไม่ได้ด้วยคันนี้ เครื่องยนต์ทำอะไรได้มั่ง อ่ะไปดิ อันนี้ก็เหมือนเดิม เหมือนเดิม อันนี้ เอ้ย ดูเทอร์โบดิ สเปซสปอร์ตกับเลส โอเลสแม่ง ไอ้นี่แม่งโคตรเยอะ โคตรสูงเลย โหรถเตี้ยให้สูด ใส่ให้สูดเหมือนเดิม โลเคส โอ้โห แม่งมาแบบนี้เลยเหรอถามจริงดิ นี่มันดูแปลกตานะ แต่แบบใส่แบบนี้มันดูแปลกๆไปหน่อยวะ จริง ใส่ดูแบบนี้มันดูแปลกๆไปหน่อย อันนี้แล้วกัน เออ body ก็ลด ลดไปเลย เอ่อ อัตราเกียร์สิบ สิบ speed ไปเลย <laughs> เพียงๆกันไป เลส โอเค ประมาณนี้แหละ เป็นหนึ่งในรถที่อยู่ใน เอส สอง เจ็ดหมื่น อย่างที่ว่าคันนี้มันไม่ได้สวายเครื่องไง ถ้าสวายเครื่องอาจจะสูงกว่านี้ เออ ก็น่าจุกอะ โอเค ไป ลุยกันเลยดีกว่า รอบนี้ไปขับสี่นะ รู้สึกว่าขับสองแบบ จากประสบการณ์แล้ว เฟอร์รารี่ขับสองมาดูแปลกๆไปไหนวะ ดูคันนี้ดิ โอ้โห ภายใน อื้อหือ อื้อหือ เหมือนเราจะพิสูจน์บนท้องถนนไม่ได้เว้ย เราต้อง โอ้โห เดี๋ยว เมื่อกี้นี้หน้านี่รอเลยนะ โอเค แต่เรื่องเลี้ยวมันยังวัตถุฟักมันคล้ายๆเดิมเท่าไหร่ มันให้อารมณ์เหมือน เจ ห้าสิบ ก่อนหน้านาที่เล่นไปอ่ะ แต่คันนี้อาจจะดีกว่าก็ได้ แต่เหมือนยังไง top speed คันนี้จะน้อยกว่า มันความเร็วปลายมันจะแบบ เออ ความเร็วปลายน้อยกว่า น้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย โอ้โห อุ้ย ยัดเพ่ใครมาโผล่มาวะ ไอ้เหี้ยโผล่มากูทนเลย อู้เป็นยิงดอก เอางี้ เราจะ อะไรเสียอะไรวะ กูแข่งแดกก่อนมา กู กูแข่งแดกก่อนมา มา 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 ไอสัตว์ มาเลย ไม่สนใจแล้วกูจะแข่งแดกก่อน อือแต่พูดได้คำเดียวว่า แม่งขับรถรถลักษณะแบบนี้แม่งลมตีหน้า ตีหน้าสัสๆแบบปอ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 บเลยอ่ะ เออ เฟสติโอ้โหเหี้ยอะไรวะ Festival Jack มีรถอะไรมั้งก็ไม่รู้ โอ้แต่ละคัน โอ้โห ดูมันออกตัว กูท้ายแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยถามจริง ไอ้เหี้ยรถคันนี้แม่งแดกไม่ได้เหมือนกันเลยเนี่ย ออกตัวแม่งท้าย <laughs> โหแม่งออกตัวท้ายอีกแล้ว ไอ้รอบที่แล้วก็ออกตัวท้าย รอบนี้ก็ออกตัวท้ายอีก โหแต่กลุ่มนี้แต่ละคันแบบ รถ รถน่าจะเน้นเน้น ความเร็วอยู่แล้วมั้ง เออเว้ย โอเค นั้นเราจะไปหาแข่ง drag สักจุดหนึ่ง เอ๊ะ ไม่ใช่แข่ง drag ไอสัตว์ แข่ง circuit สักสนามหนึ่ง หรือไม่ก็อาจจะแข่งแบบ street street เลยเหรอ อ่า circuit รอบหนึ่งแล้วก็ street รอบนึงแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะแข่งแบบอย่างละสอง part ดีกว่า เออ ซึ่ง ไหนดีวะ อันนี้ในเมืองว่าในเมืองจะรอดไหมวะ ในเมืองมันจะรอดไหมวะถามจริง ชนกันก่อนพอดีอ่ะ ด่านนี้ไม่เคยเล่นด้วยไง โอ้โห แต่ละคัน จัดไปดิ เอาไป มาว่ะ ขนาดนี้ เอ้ยด่านนี้ อ๋อ พาซาเซอร์กิต โอเค ด่านนี้เคยเล่นอยู่ ตอนเล่นเล่นอีเวนต์เนี่ยแหละ แต่ไม่ได้อัดไว้ จะไม่ผิด โอ้โห แต่แต่ละคัน อือหือ อือหือ เออ ไอ้เหี้ยเลี้ยวยากเหมือนเดิมไอ้สัตว์ เออ ไอ้เดี๋ยวทำไมถนนเป็นอย่างเงี้ย ทำไมถนนเป็นอย่างนั้นอะ โอ้ กลัวบัก กลัวบักเล่นแล้วแหละ โอ้ ไม่นะ บักเกมมาเล่นกูแล้ว เมื่อไหร่เขาจะแก้แผนนี้สักทีวะเนี่ย กูก็งงกับเขาอยู่เหมือนกัน โอ้โห ไอ้เชี่ย อารมณ์แม่งพอๆกันเลย อืม ไอ้ถามจริง โอ้โห โอ้โห เล่นยากอันเนี้ยคันเนี้ย โอ้โห กูมามองนี้ดีกว่า มึงถามจริง มึงดีเลยมั้งเนี่ยอะ อุตส่าห์เดียวก็กว้างกว้าง โอ้อุตส่าห์เดียวแม่งกว้างจริงคันเนี้ย โคตรกว้างเลย กว้างแบบไม่รู้จะกว้างกันละ โอ้ย โอ้เบรกก็ไม่อยู่อีกเจริญอ่ะ เรามาเล่นหมวด first person นะฮะ โอ้ย โอ้โห ขับยาก ชี้หายเลย โอ้ย อารมณ์แม่ง โอ้ย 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 โอ้โห แม่งแซงดูมันแซง แนะนำเหมือนเดิมฮะ เหมือนครั้งที่แล้ว เหมือนเอาไปสล็อตไอเหมือน สี่ห้าสิบ อารมณ์เดียวกันเลย แนะนำว่าหา preset แต่งดีกว่า หรือไม่ก็แบบ เน้นเอาไว้ขับรถเล่นดีกว่าคันเนี้ย ถ้าอยากใช้งานจริงๆก็หา preset แต่งเอา เพราะแม่งเลี้ยวเหี้ย เหี้ย ชิปหาย แม่งเอ้ย ทรงเหมือนรถเลี้ยวดีแล้วแม่งเลี้ยวเหี้ย โอเค กูไม่สนใจ กูไม่สนใจแล้ว ชนะดีๆไม่ได้ก็ชนะด้วยเลขกลหรอวะ โอ้ย ไปสิวะ ตาม แม่งเลี้ยวยากจริง มันเลี้ยวไม่ค่อยไปด้วยแหละ โอ้โห แม่งเลี้ยวไม่ไป ไม่ค่อยไปด้วย บันเทิงอ่ะมึงงานนี้ ชิต เออ เบรกก็ไม่ค่อยอยู่อีก โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย แม่งเอ้ย ยัง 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 โอ้ย อารมณ์เดียวกันเลยอ่ะ เข้าจริงอ่ะ โคตรแบบ คือแบบเหมือนเป็นโมเดลเดิม เหมือนแบบว่าโมเดลเดิม คล้ายๆเดิม เพียงแค่มาแปลงรูปให้เป็นรถแบบใหม่แค่เอง แต่ภายในแม่งแทบ แทบเดิม คือแม่งเลี้ยวเหี้ยเหมือนเดิมอะแหละ รู้ก็รู้เวลาเลี้ยวอ่ะ รู้ก็รู้เวลาเลี้ยวเพราะมันมีรอยยางอยู่อ่ะ รอยยางแบบลากมาเลย คือแบบถามจริง โอ้ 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 โอ้โห ยังโดนแม่งแซงไม่ ไม่เว้ย รอบนี้กูไม่โหลเว้ย กูจะไม่ล้างท้ายเด็ดขาด กูจะเล่นยังไงก็ได้ไม่ให้กูอยู่ล้างท้ายสัตว์ รถไม่ขับยากชี้หาเลย โอเค คลิปนี้คงจะสั้นแล้วแหละ ไอ้เหี้ยแม่งอารมณ์เดียวกันเลยอะ แม่งเอ้ยอารมณ์เดียวกันเลยจริงๆ อารมณ์เดียวกันจริงคันเนี้ยแม่งเอ้ย โอ้โห กูนี่ซึ้งเลย อารมณ์เดียวกันจริงๆ โอเคก็คลิปนี้ ขอย้ำไว้เพียงเท่านี้นะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยละกันนะ ขออภัยสำหรับคลิปนี้อาจจะสั้นสักนิดนึง ก็เอาโห ก็ไว้เพียงเท่านี้นะฮะ แล้วเจอกันใน part หน้า อุ๊ฟ หน้านี่ทิมมาเลย แล้วเจอกันใน part หน้าจ้ะ ขอบใจ